Hello Good morning all students. สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนในเช้าวันนี้นะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเรายังอยู่กันในหน่วยสาระแห่งสีสันค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะครูแก้มมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ วันนี้นะคะวันพฤหัสบดีนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสีประจำวันคือสีอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก สีส้มนั่นเองค่ะเด็กๆ คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ คือคำว่า orange แปลว่าสีส้ม รอบแรกนะคะครูแก้มจะสะกดให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบค่ะ O R A N G E อ่านว่า orange แปลว่าสีส้มค่ะ รอบที่สองนะคะ เรามาสะกดพร้อมๆกันเลยค่ะ O R A N G E อ่านว่า orange แปลว่า สีส้ม เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องแม่สีค่ะ เรื่องแม่สีนะคะเด็กๆวันนี้นะคะ แม่สีหมายถึงวัตถุที่มีสีอยู่ในตัวนะคะ มีทั้งหมด สาม สีนั่นเองค่ะ มีสีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงินค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูการผสมสีกันนะคะเด็กๆ ว่าแม่สีแต่ละสีนะคะ ไปผสมสีกับสีใดสีหนึ่งเนี่ยจะออกมาเป็นสีอะไรนะคะเด็กๆ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สีเหลืองผสมกับสีแดงนะคะ กลายเป็นสีส้มนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินกลายเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ สีแดงผสมกับสีน้ำเงินนะคะ กลายเป็นสีม่วงค่ะเด็กๆ และนี่นะคะคือแม่สีนะคะ และการผสมสีนั่นเองค่ะ
สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน หรือว่าเจ็ดวันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสิ่งอะไรบางอยู่คู่กันถึงเจ็ดวัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหั สบดีสีส้มวันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบเจ็ดวันเจ็ดสี
กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ เด็กๆมาพบกับคุณครูแก้มค่ะ วันนี้นะคะครูแก้มมีรายงานมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ นั่นคือนี่เลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีนะคะ ตัวเลขนั่นเอง เด็กๆทราบไหมคะว่านี่คือเลขอะไรเอ่ย เลขเก้าอาราบิกใช่ไหมคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่าออกนอกเส้นนะคะจากนั้นนะคะให้เด็กถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอนะคะ มาฝากครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องแม่สีค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องใดนะคะ อย่าลืมติดตามครูแก้มให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ